ต้มไก่ครับมื้อนี้ เอ้าต้มไก่ใส่หม้อเป่าตัวนี้ ควันขโมงโฉงเฉง กำลังเฮ็ดไก่อยู่ครับ ต้มไก่ใส่หมดแดง
โอ้โหใส่มดแดงใส่หยัง
คือบ่กินดิบโลด โอ้ เสื้อซื้อร้านใดนี่ โอ้เสื้อสีหนังตัวนี้
ถึง
กว่าสิได้กินบ่แม่นง่ายๆครับ กินฮอดกระดูกมันมื้อนี้ ต้มไก่ใส่หมดแดง
นี่ สิเป็นจั่งใดบาด
สมบัติแล้วลอกขามันทำไม เอาใส่ได้กันนี่
ต้มหมดโตเลยบ่ สิมาบังเฮ็ดหยังก็แขน โอ้
บ่ได้บัง บ่มันแขกสิว่าบังเด้
โอ้ แม่งตกนี่แม่
ใส่เกลือบ่บัด
บ่ได้ใส่หยังจักอย่างเด้
ใส่เกลือก่อนเนาะ
เบิดก่อน
ใส่เครื่องแล้ว ข่าตะไคร้
อันนี้จะต้มใช่ป่ะ
สูตรต้มไก่ใส่หมดแดง
ใส่ไข่ บ่ใส่ ใส่แม่
รู้ใส่ จะใส่อะไรก็ใส่
เดี๋ยวสิกี้ขาครับย่างขา ทาเกลือ แต่แซ่บครับ กินดิบๆเลยบ่ โอ้ กินดิบ กลับมาเห็นเพิ่นยำกวมๆกินไส้มันหรือกินหยัง กินไส้กับปอบคักๆแล้ว
โอ้โหหยังบ่ ไป ไปแล้วกลับมากินดิ
จาก คำผ่าน
พานกินดิ
โอ้ปีกบ่ได้ย่างเลยโอ้ย
เอาแน่ เอาแต่นี้ที่เอาไว้ให้ เอา
หมดเลย กับแกล้มข่อย อันนี้น้ำเปล่าร่วมกัน ย่าง ใส่ราคา นี่ขา ถ้าเกลือ หัว
อันนี้เพิ่นไปใส่ว่าทับพี่ตะเตีย
นี่หอย
เอาออกดีๆเนี่ยละขี้อ่ะบ่กินได้ขี้
อันนี้แนวแซ่บครับเฮ้ยอันนี้หยังมัน
ไต
ไต
ทับพีไหมสมบัติ
ฮะ
ทับพีเจ้า
พี่ ตัวนึงแช่อยู่
ไหนพอใส่กระปุกรถสีจัง
ตัวนี้ก็สิเป็นนกตูมครับ
คล้ายๆแต่มันไม่ใช่
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นบ่นกตูมยังคือขาว เอ้ย ตับตับ
ตับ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 
ตับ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  จุเพียจุเพีย ตับไก่จุเพียโอ้ย แขวกัดเลย
แล้วเว้ย หมอคนเดือดแล้วเด้
ดี
ตับมันก็บ่ปิ้งซั่นบ่ยาย หาแดกคนเอ้ย อดเลยกูเอ้า ว่าสิปิ้งตับแซ่บๆนี่พะนะ
ตัวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตับ
บ่ หัวมันเอาต้มด้วยกันไหมหรือไม่ต้อง
เอาอีหยังมันนี่ว่ามันตับมันบ่ เอา อันนี้ หัวใจมันบ่ เอาหัวใจมันน่ะ นี่ โอ้ยเบิ่งคักๆเม็ดบักม่วงตัวนี้
ไข่หลังไข่หลัง
ไข่หลังบ่โอ้
ไข่หลังมัน
หาสัว
ต้มให้เดือด
เอาไก่ลงแล้วครับ
ใส่หมอเลย
ใช่ใช่
ฮะ
ใส่หม้อโดดขี้ข้านอย่าอ่างยาก
ต้มแบบธรรมชาติครับใส่ฟืนครับ
ตับมันเลย
ตับมันใหญ่อยู่
นั่นเลย
ฟืนมีค่าฟืนยางพารา
โอ้ย ตีนก็อย่างวะพ่อใหญ่
บักไปแล้วตัวหนึ่ง
กำลังเดือดครับเดี๋ยวสิตักน้ำอันนี้มันออก
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่ โอ้ยตะบัดเอานี่ลงเฮ็ดหยังล่ะ น้ำล้างมือนี่ลงหมดเลย
ผมย้อนบ่น้อย
สมแล้ว
เดือดร้อนเฮาบ่แดงอีกละ
บ่สมก็เอาหน่วยมันใส่
หมดแดงเอาไข่ฝากมาใส่เอาไข่มาใส่นั่นโอ้ย โหดครับ
โอ้ย
โจบ่คนได้ฮู้ว่าต้มไก่ใส่หมดแดงไข่
เพราะว่าตรงนี้เอาใส่ต้มมันดีกว่าตะเกีย ตับมัน อันเดียวเขาโหลมาให้เรามาใส่
ลีลาครับ สิกินเหล้าแต่ละแก้ว
สมบัติบ่นัว
โอ้ยบ่นัวก็เอาอันนั้น
เอาปลาร้าไหม
น้ำตาลใส่อีกเลยตัวโน่
บ่ จัดไป ไม่นัว
กินเป็นเจ้าของซื้อไว้เรานี่ก็ได้
คักหลาย
บ่คาคอพ่อแม่น ขนาดติดที่น้ำแข็งน้ำหยังยังหีบเอาเว้ย
แซ่บหลาย
แซ่บ
ไปแล้วครับทะเลาะกันแล้ว
เฮ็ดหยังก็สิใส่น้ำมัน
ไปก็จะบ่เห็นแฮง
ลืมค่ะลืม
ไปพิสูจน์มั้งครับ ทะเลาะหยังกันเนาะ
ยายนวลมีบักนัดก็เอาใส่ปลาแดกมั่งดิยายนวล บักนัดน่ะปาดใส่ปลาแดก เจ้าหน่อย
อันนั้นเอาใส่แล้วไป
ปลาแดกที่ทำไว้อ่ะใส่แล้ว
แต่มันหอยใส่แล้วบ่ ไม่ใช่มันบ่
บ่ใส่รสดีกับเข้มแล้วบ่เอา
ตัวขั้นนวดไปขึ้นตัวมัน
นวดแล้ว
เอาบาดนี้
ของนางอีกแล้ว
อันนี้ย่างครับ อันนี้ต้ม ใส่ละหมดแดงคือว่าใส่หมดแดง
เดี๋ยวสิไปเอาขันบ่สม
โอ้ยต้องชิมก่อนเละใส่ละบักพริกตาเตี้ย
ยากเด้ มืดได้หมดแดง พี่เอามา
ตำใส่เอานะเฮาว่า ตำพริกแห้งใส่เอาว่าบัด
โอ้พี่แกงเดี๋ยวจะทอดใส่น้อยเดียว
นี่ตำใส่รส
ถ้าเดี๋ยวบ่ยาก มันบ่มี
เก็บของอีกก็โอ้ โอ้ย่านตะบัดบ่เมาใส่แมงหอดไปลงน้ำเลยเราก็ได้
ขี้หนูใหญ่ ขี้หนูใหญ่บ่ทันได้เป็นเว้ย เป็นน้ำกับบ่ทันพริกก็ได้พริกต้นเดียว
แซ่บขนาด
เอาใส่มัดเส้นหลักนี่เด้บ่ให้มันล่มนั่น
มาเอาพริกแห้งใส่ด้วยจะได้เผ็ดๆมา
เออ เดี๋ยวพริกแห้งเดี๋ยวจัง ทอดเทลงบ่ต้องห่วงสูตรพวกนี้แม่นมันเฮ็ด
โอ้ ยแซ่บกระดอกกระเดียแซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอเลยบัด
อ๋อเดี๋ยวทอดบักพริกจะใส่ทีหลัง
เออ
แซ่บเบอร์ บัดแซ่บเบอร์ สมพอดีอยู่สมบัติ หรืออยากเอามาใส่ก็มาใส่ ไม่ได้ว่า ถ้าอยากเอามาใส่ แกงเห็ดละโงกอีแม่
โอ้ย
เอา เพิ่นเอาให้
มันจะเอาดูเถอะยัน
เอาอีหยังให้ยำนำบ่
ยังกับครูใส่
โอ้ย กูเงือดไหล
โอ้
ยังกับครูใส่
มันสิเอามาแซ่ให้หยัง
ไม่รู้มันตกลง
เอาออกที่หรอ
เออเอาออกค่ะแม่
โอ้ยเฮ็ดเป็นทั่วทีทั่วแดนพวก
เห็นว่าแม่งนะสมบัติ ใบบ่ปอบ
เบิ่ง
อีหยังอะ
ไม่รู้ใบอีตู
อีตู
เอาดู โอ้ยกินเหล้าขาวใส่บักอีตู้ เออ
อ้าว
แก้วไผก็เอาไว้ตั่ว
โอ้
บัดผักไม่ได้ใส่
เสียงก่อนบัด เสียงแก้วก่อน
เสียงไว้เถอะจ้ะ
สมอยู่บ่
สมอยู่เดี๋ยวที่มึงที่ลากันตัวอย่างก็สมนะ
เอาคือสิใส่ผักไว้เถอะวะ
หัวใช่แม่มันโหลดแล้วสุดสะ
คือน้ำหน่อยเถอะเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ซ้ำนั่นละพอดี
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
บ้านนี้สิได้เอิ้นหาน้ำแล้วจ้ะ
เอ้ยถ้าเบิ่งอีตัวใบมนบาดนี่
เอาไว้หาละ เดี๋ยวเขาจะมาย่างไก่ นี่จอนเราฉัน เราแกงเห็ดแล้วบอกว่ามากแล้วก็สิแกงให้ คือแกงให้หน่อย
อืม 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 อืม
เอ้ยบ่ปานใดเว้ย
บ่ปานใดบ่
ความสมนี่
โอ้พอดี แต่ว่าบ่ปานใดนี่พอดี
โอ้ยแง่มดแดงกลางคืนมันก็พังสมจิของเบิดแล้วโอ้ยไม่เป่ง
อู
โอ้ยไม่เป่งว่ะ
้ เอา
กูตายตายตายกูตายตายตาย
ที่เว้าเล่นนี่แม่นอีหลีบ่ยัน
ตายกูตาย ตายกูตาย ตายกูตายไม่เป่งมดแดงย่องใส่กูบาดนี่ แม่ง
ไปใส่ต้มไก่อีหลีบ่นี่ โอ้ต้มไข่ใส่หมูแดงแม่นอีหลีอู้ยแม่เป้ง เอาไหมเอาไหมเอาไหม มาเลยเข้าไป
เอาอีกรอบนึง ใช่ละไม่แง่
โอ้ยแม่เงี้ยคือหน่อยแท้ อู้ยแม่เป้งแม่เป้ง เป้งเป้งเป้ง อู้อู้
ได้สำได้ก็เอาเว้ย
อู้ อุ้ยอยู่ไปตองอยู่ไปตอง
ได้สำได้ก็เอาเว้ย
ไปตองไปตอง
น้องกูแล้วเว้ย
นี่ไปตองไปตอง
พอแล้วพอแล้วอ่ะ
แม่เป้งแม่เป้ง
สร้างมัน พอแล้วพี่สมเลยกูบัน
โอ้
ตายพวกกูบัน เป็นสมเลยพี่น้อง
พี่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 
เอาพอแล้วพอแล้วสร้างมัน
โอ้ยห่างไง ไปใส่เบิ่ง สมคัก ต้มไก่ใส่หมูแดง
เอาแม่นออกกัน พี่สมทั้งหมด
แม่เป้งก็มี สมพอดีนะบ่ปีดดอก
แม่มันใส่น้ำเลยเด้ จะไม่เปลี่ยนกับใคร เลือกแม่นออกกัน
โอ้ยแม่เป้ง
โอ้ยขันมันเอาตะกตามาแง่
โอ้ยห่าง
โอ้นั่นมายอเบิ่งอยู่เว้นหันว่ามันมีใครถึงได้ครั้งนี่
บ่ใหญ่
มา พอแล้ว ทำนี่ละเสียบ พวกกระเทินนี่มันไม่นั่งเก้าอี้ก็สิถึงอยู่
ไอ้นี่ได้ไหมจะอุ่นแดงเสียใจ หม้อดำๆเจ้าอ่ะ โอ้โห แมงอันนี้
เป่ง เป่งเป่ง
คือว่าบอกสิไม่แง่มาอื่น
โอ้ยอึดสมุนเนาะ
โอ้มาอื่นไม่แง่ไข่มดแดงดีกว่าคุณนะ หันว่าแง่เบิดเหรอ พูด
เก็บเป่งใส่เอา
หืม
แม่นบ่ใส่เด้
หืม
เก็บจะมีเป่งใส่เอา
เก็บเข้าปาก
แม่นสิไปเทให้ปลาบัด
หืม เอามาหยังคือบ่ใส่หันว่าบ่สม
อ๋อตั้งแต่เป่งมันก็สมคักบ่แฮงเด่นไหม
สมอยู่บ่เปงมัน
เสือแม่นเอาไข่มันใส่ก่อน
กินกัน ยัง
ซาวไข่มัน คอยเอาไข่มันบาดนี่
เอาเจ้าคือเอาไปเบิดละบาด
อ๋อก็ยังว่าให้ซาวเอาไข่มันบาดนี่
เอามาทำแม่ไฟบ่เห็นหุ่ง
มันจะไข่มันนี่ แม่นเขามาเบิดเลย
บูบูย ต้มไข่ใส่ไข่อันแม่ปิ่งโอ้เขาเห็นแต่ต้มปลา
เอ้ย
บ่แซ่บตีพ่อใหญ่บาดแท้
ลองเบิ่ง ตั้งแต่เขาหมักเอียบใส่หมดแดงเขายังเอียบ
เหยียบหยัง
ไก่
ไอ้
ซาวเอาหมดแดงใส่มันออกสมๆปิ้งบาด ต้องเวท
อันนี้แล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้วบาน
อื้อหือ
ทานบาน
สีสันน่ากิน ย่างบัด
สีย่างบาน
เฮาตักแล้วเฮาเทคืนเลย
อิหยังเหลี่ยมๆนี่ โอ้น้ำมันบ่ โอ้น้ำมัน
ยางตาย
อยากแต่
กูบ่จักสันหลังกูว่าสิบัด
ทุ่มเทซ้ำไหน ยางตายจนออกเว้ย
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่
เป็นหิวติเนาะ
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
ถ้าอยากนี่ทุ่มเท ถ้าบ่อยากนี่หือคำเดียว
ห่วยมันโดนเด้
เฮ็ดขาที่3 โมง
สนสิว่ามาเอาไก่ลูกพี่ วิ่งเนี่ยรถกลับมาบ้านลูกพี่มาแล้วบอกมาแวะมาเอาไก่เนี่ยค่ะนะ
สำนี้ก็สุกแล้ว
เออเดี๋ยวมาอย่างกด โอ้ยขาเขาจะไปเบิด
แล้วแล้วครับต้ม
เดี๋ยวสมบัติสิว่าบ่กินอันนั้น
ต้มไก่ต้มไก่
สมบัติสิว่าบ่กินพริกสิหาเอาพริกก่อนเดี๋ยวมันสิหา
เหลือแต่ย่าง
พริก3-4หน่วยเฮ็ดคือค่ะ
ตัวนี้ไปแกมก่อน
เอา
ตัวนี้เอาไปแกมครับต้
แม่นอยู่ดอก
มใส่ใบบักขามครับต้มไก่ใส่ใบบักขามแล้วก็ใส่มดแดง
บอกบ่ส่ง
<laughs> ครับเวอร์
ก็บ่เฮ็ด
เรียบร้อย
มานั่งซะก่อนเดี๋ยวเขาสิมากราบย่าบอกกับบ้านให้ทานมันนี้ก่อนจะมาก่อน
อุ้ยตับ โอ้เลือด
ไป เด็กๆกินข้าวยัง
ต้องซิมน้ำก่อนครับ แซ่บเลย มีแม่เป้งครับ แม่เป้งก็มี ครับแม่เป้ง แม่เป้ง เห็ดครับเห็ด
เข็ม
ผู้ใดได้กินต้มเห็ดแล้วครับปีนี้ได้กินแล้ว